สวัสดีครับ สวัสดีครับอ้ายเจษตรวจบัญชี วันนี้ก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่ สามสิบสี่ทับเก้าเก้า แล้วนะครับสำหรับการลุกขึ้นมาปฏิบัติภารกิจ ออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องเป็นประจำในทุกๆวันตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับลูกสาวนะครับผมว่าจะต้องลุกขึ้นมาออกกำลังกายให้ได้ในทุกๆวัน เก้าสิบเก้า ครั้ง เก้าสิบเก้า วัน ครั้งนี้ก็เป็น อี พี ที่ สามสิบสี่ทับเก้าเก้า ตรงกับวันที่ วันที่เก้านะครับ วันที่เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงนี้ก็อยู่ที่เวลาตีห้า เอ้ย ตีสี่ครับ ตีสี่ ตีสี่กว่าๆครับ ตีสี่สี่สิบนาทีสำหรับเช้าวันนี้นะครับ เป็นช่วงเช้าผมจะใช้เวลาว่างในการลุกขึ้นมาออกกำลังกายนะครับ ในการออกกำลังกายในตอนเช้าในทุกๆวันต้องออกกำลังกายให้ได้อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงเป็นประจำในทุกๆวันนะครับสำหรับเช้าวันนี้ก็อากาศจะบริสุทธิ์หน่อยนะครับ อากาศจะเย็นสบายนะครับ ลมก็จะมีลมมานิดนึงนะครับ เป็นช่วงอากาศที่บริสุทธิ์นะครับ เหมาะแก่การลุกขึ้นมาดูแลสุขภาพออกกำลังกายมารับออกซิเจนอันบริสุทธิ์นะครับผม อ้าว สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักครับ สวัสดีครับ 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 วันนี้ผมก็ลุกขึ้นมาทำภารกิจเนาะ ตอนนี้ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สามสิบสี่ แล้วนะ ครั้งที่ สามสิบสี่ทับเก้าเก้า ครับผม ในการลุกขึ้นมาออกกำลังกายนะ ปฏิบัติภารกิจที่ให้คำมั่นสัญญาไว้กับลูกสาวเนาะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ผู้น่ารักนะครับผม อ่าสำหรับวันนี้เราก็จะมาออกกำลังกายด้วยการวิ่งนะครับ วิ่งจ็อกกิ้งบริเวณลานหน้าบ้านของตัวเองนะครับ ใช้เวลาวิ่งก็อยู่ที่ สามสิบ สามสิบ กว่านาทีนะครับ สามสิบ กว่านาทีก่อน เสร็จแล้วเราก็จะมาบริหารร่างกายส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ ปรับระบบสมดุลให้กับร่างกาย ผ่อนคลายอาการปวด อาการเมื่อย อาการตึง ให้กับเส้นเอ็น ให้กับระบบไขข้อของร่างกายของเรานะครับผม และที่สำคัญก็เป็นการปรับระบบสมดุลให้การให้กับระบบการไหลเวียนของเลือดด้วยนะครับผม อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณทิติมนต์ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักนะครับ สวัสดีครับ เก๊กฮวยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาออกกำลังกายด้วยกันนะครับ เอฟ ซี ที่น่ารักเนาะ คอยให้กำลังใจคอยติดตามนะครับผมสำหรับการลุกขึ้นมาทำภารกิจนี้ ถ้าไม่ได้กำลังใจในการออกกำลังกายมันก็เหมือนว่าเราจะไม่มีแรงนะครับไม่มีแรงในการลุกขึ้นมาออกกำลังกายได้นะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ที่คอยให้กำลังใจ ทำให้เรา ลุกขึ้นมาออกกำลังกายได้ นะครับผม ครับผม สำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สามสิบสี่ทับเก้าสิบเก้า แล้วนะครับในการลุกขึ้นมาออกกำลังกาย เป็นประจำ ในทุกๆวันครับ เดี๋ยวเราจะ มาเริ่มออกกำลังกายด้วยการวิ่ง จ็อกกิ้ง ก่อนนะครับผม ช่วงเช้านี้อากาศจะบริสุทธิ์นะครับ เหมาะแก่การลุกขึ้นมา รับโอโซน มากนะครับผม เดี๋ยวผมไป เคลียร์